ดาบของพระองค์ดำก็พุ่งไปทำลายลูกแก้วของมันจนทำให้คาถาทั้งหมดของมันสลายไปเลยครับงาของไอ้งานินก็หักแถมมันก็กำลังจะสลายไปแล้วแต่มันก็ได้บอกว่าอย่างน้อยมันก็ล้างแค้นให้พ่อของมันได้พวกสัมภเวสีคืนชีพก็ได้สลายไปไอ้งูบงหลาหน้าคางคกนั้นก็ได้กลายเป็นงูตัวเล็กนิดเดียวเลยแหละครับมึงตายแน่นอนวิญญาณที่ไอ้องซาเรียกมาก็พุ่งใส่องซาเลยเว้ยแถมมันก็ได้ตายห่าไปเลยแหละครับอยุธยาก็ชนะแล้วชบาแก้วก็เสียใจมากเลยแหละครับเพราะว่าตอนนี้ก้านกล้วยก็แน่นิ่งไปแล้วละเธอนี่ร้องไห้เลยเธอก็ได้บอกก้านกล้วยครับว่าอยุธยาชนะแล้วแต่ก้านกล้วยก็ไม่ตอบสนองอะไรเลยแหละครับก้านกล้วยก็ได้มาเจอกับแสงดาแม่ของพระเอกอีกครั้งแถมรอบนี้พระเอกก็ได้เจอกับภูผาพ่อของเขาอีกด้วยแต่แล้วก้านกล้วยก็ได้ยินเสียงเรียกเขาว่าพ่อครับทั้งพ่อและแม่ของก้านกล้วยก็มองดูลูกของเขาอย่างภาคภูมิใจก้านกล้วยก็ลืมตาขึ้นมาต้นอ้อและกอแก้วก็เรียกก้านกล้วยว่าพ่อแล้วล่ะครับก้านกล้วยยังไม่ตายเว้ยเฮ้ยทั้งสี่คนก็กอดกันเลยพระองค์ดำก็ได้มาหาก้านกล้วยและพระองค์ได้กล่าวว่าพ่อเมืองเอ้ยที่ทัพอยุธยารอดพ้นจากวิกฤตนี้ได้อีกครั้งก็เพราะมีท่านเป็นกำลังสำคัญด้วยท่านไม่คิดที่จะหลบเลี่ยงความผิดและกล้ามายอม